สวัสดีจ้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยเนาะ คลิปนี้เราก็จะ มาเล่นปากัวแบบยากกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่ายากได้หรือเปล่านะ ก็เลือดคือมีแค่หนึ่งนะครับ ถ้าเรา ตายก็คือแค่สะกิดนิดเดียวเราก็ตายแล้วอ่ะ อย่างเงี้ย ต้องระวังนะครับ ไปอย่างใจเย็น นะ ผมว่าต้องมีตายบ้างแหละ อุ้ย เกือบ โอ้ย เลเวล1ผ่านแล้ว เลเวล2 ตรงนี้มีดาว ตรงนี้ โอเค เลเวล2ผ่านแล้ว ต่อไปเลเวล3นะครับ เลเวลนี้ โอ้ ง่ายนิดเดียว ใช่หรือเปล่า อ๋อ รู้ละ ส่วนยากมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ฮึบ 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 เอาดาวหน่อยสิ ชึบ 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 โอเค เรียบร้อย ต่อไป เลเวล4 กลืนน้ำลายแล้วตอนนี้ <laughs> จะผ่านไหมเนี่ย นี่ขนาดเลเวล4เลยเนี่ย เซฟไปก่อนเลย แล้วค่อยเก็บดาว ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เลเวล5 เอ้เฮ้อ เลเวล5 แล้วแบบ เอานะ ชีวิตเดียว แค่หันตูด ใส่ต้นตะบองเพชร ก็ตายแล้วอะ โอ้โห เอาดาวก่อนดีกว่าเนาะ ช้าๆ slow slow ไปทางนี้นิด ทางนี้นิด หรือว่า โอเค ใจเย็น ใจเย็น ถึงแล้ว จะถึงแล้ว เอาดาวนี้ก่อน โอเค แล้วเราก็ถอยตูด โอเค 17 นาที อ้าย หาช่องเร็ว ไปได้แหละ เออ ถึงแล้ว เลเวล6นี่ขนาดเลเวล5นะเนี่ย โอเคกระโดดขึ้นตรงนี้ เนี่ยมันต้องกระโดดขึ้นตรงนี้แหละ แต่แบบ ต้องกะระยะดีๆกระโดดขึ้นไป เป็นปากัวที่รู้สึกว่าจะยากหน่อยนะ ตรงนี้จะไปยังไงล่ะเนี่ย กระดึบอีกนิด ตรงนี้หน่อย ต้องไปเอาดาวอีกอะ ยังห่วงกินน้ำด้วยนะ เนี่ยคุณผู้ชม ผมขอไปเซฟก่อนได้ไหม ตรงไหนอ่ะ อ๋อทางตัวนี้ไปได้ แล้วยังไงอ่ะ เราต้องดูบล็อกนะครับ ดูด้วยดูด้วยดูด้วยใจเย็น โอเค ตรงนี้คืออะไรอะ เลเวล7ไม่รู้อ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อรู้ละเข้าใจละ แล้วยังไงอ่ะเราต้อง เหยียบบล็อกนี้เหรอ ต้องเอาดาว อ๋อ รู้ละ ประตูมันเข้าไม่ได้นะครับเราต้องโดดขึ้นไป อ๋อตรงนี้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  โอเคผมก็โง่อยู่ตั้งนานนะครับ อดละดาวดวงนี้ แล้วก็ขึ้นไม่ได้ด้วยนะ ยังไงต่อ ต้องกินอะไรให้มันโดดสูงอะ อันนี้วิ่ง มันโดดไม่ได้นะ เนี่ยตัวละครเรามันจะโดดได้แค่ครั้งเดียวเองอะ เอาตายอีก ช่องตรงนี้มีอะไรอะ อ๋อ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วนะครับ ก็มันก็จะมี ปุ่มอยู่ <laughs> อ้าว อ้าวไม่ถึง เนี่ย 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 โอเค ตรงนี้ไปได้ใช่ไหม โอเคผ่านแล้วเลเวล8เฮ้ยกว่าจะผ่านเลเวล8กี่นาทีเนี่ย save มีอะไรบนหัวไหม อ้าว อ้าว โอเค เอาละ โอ้โหต้องกินไก่อะ จุด save อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น มันจะไม่ไปไหนใช่ไหม ใช่ไหมตอนนี้คือผมไม่ห่วงดาวแล้วอะ ขอแค่ ห้ามกระโดดให้ลงไปเลยนะ ต้องกินไก่ก่อน ไก่ก็จะหมดแล้ว โอเค เอาละ ถึงอะ จะถึงอยู่แล้วเนี่ย แล้วแบบมาตายอะลองคิดดูดิ ถึงแล้ว เก็บดาวหมด ส่วนจะ คืออะไร อ๋อ ใส่ไปที่ผ้าคลุมเหรอ คือยังไงอ่ะ อ๋อ คืออุปกรณ์ที่ผมยังล็อกอยู่นะครับ ผมเก็บดาวให้หมดด้วยอ่ะ ก็ ถือว่าจบแล้วนะ สำหรับผมนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีต่อหรือเปล่านะ เนี่ย จุดที่ผมอยู่ในตอนนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ เห็นไหมไม่มีต่อแล้วนะ ก็เป็นอันว่าจบเกมนะครับ ส่วนเป้ตัวนี้ผมใช้ไม่ได้นะ เพราะว่า อุปกรณ์ผมยังไม่ปลดล็อกนะ ก็คลิปนี้นะครับ เวลายังเหลืออีก4นาทีนะ ก็เป็นการ ที่เล่นแบบถือว่ายากอยู่นะครับถือว่ายากนะแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับก็ยังถือว่าเราสามารถที่จะเอาชนะได้นะครับผมก็งมทางมาอยู่นะ <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับขอบคุณครับ